ตรวจสภาพเสียภาษีต่อพรบเรียบร้อยแล้วครับ
หุย เจ๊เป็นใครเนี่ย
แม่ย่านางไง
มอไซค์มีแม่ย่านางด้วยเหรอ โม้เปล่าเจ๊
มีสิ มอไซค์ รถไถ จักรยาน อันไหนมีล้อ ก็มีแม่ย่านางหมดแหละ
รถถังล่ะ มีไหม
เพื่อนเล่นเหรอ
เป็นแม่ย่านาง ทำไมไม่ช่วยกันหน่อยล่ะเจ๊
เอ็งเป็นคนขับแท้ๆ จะให้ข้าช่วยอะไรล่ะ ข้าก็ช่วยได้แค่ให้กำลังใจแค่นั้นแหละ
คู่กรณีผมหายไปแล้ว แบบนี้ใครจะรับผิดชอบแล้วเนี่ย
รถมีพรบก็ไปเบิกซะ ได้ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น จ่ายตามจริง ไม่เกิน สามหมื่น บาท มีสิทธิ์รับได้ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันร้องขอจากบริษัทประกันภัย โดยไม่ต้องรอ พิสูจน์ถูกผิด ไหนดูซิ มีส่วนไหนขาดหายไหม
เฮ้ย
กรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวร จะได้รับค่าเสียหายสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ค่าชดเชยเป็นผู้ป่วยใน นอนรักษาในโรงพยาบาล สองร้อย บาทต่อวัน ไม่เกิน ยี่สิบ วัน ทำพรบไว้เถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์